สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับน้องเอิร์ธนะคะ แล้วก็พี่โจ้นะคะ หนุ่มหน้ามนคนหน้าตาดีนะคะ แห่งเมืองอุบลนะคะ
เมืองดอกคูณครับ
เมืองดอกคูณดอกคูณมันขอนแก่น
ไอ้แมงดอกบัว เมืองดอกบัว
<laughs> นะคะ พบกับเราสองคนที่ช่อง YouTube รถขุดน้ำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะ
ครับผม
วันนี้เราสองคนจะมาทำการรีวิว Mark 5 Super นะคะ
ครับ ครับผม
คันนี้ได้ทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือมีเจ้าของแล้วนั่นเองจะเดินทางไปที่ไหนคะ
ครับ ไปยังจังหวัดศรีสะเกษครับไปบ้านตาแท่น
ว้าว
ครับ
นะคะ คันนี้
อำเภอกัน
<laughs> กันทรรักษ์นะคะ
ทรักษ์ครับ
สำหรับคันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณพี่บุญหลายนะคะ เป็นรถของพี่บุญหลายนะคะขอบพระคุณมาก
ครับผม ครับผม
สำหรับค่าตัวของน้องคันนี้นะคะ จบไปที่ 1,450,000 บาทนะคะ
ครับผม
เรามาดูว่า 1,450,000 บาทเนี่ยคุ้มค่ากับราคาที่ลูกค้าจ่ายมาไหม
บ่คุ้มครับเขาจะว่าบ่คุ้มเลย
<laughs>
รถแพงครับบ่คุ้มเขาจะว่าซื้อไปเฮ็ดเองคุ้มกว่า
แล้วแต่
ครับ
ข้าเจ้าข้าสัน
ครับเดี๋ยวเราจะพามาดูครับว่าจะคุ้มหรือไม่นะฮะ
นะคะเดี๋ยวให้พี่โจเป็นพิธีกรไม่หนูร้อนหนูขอจับกล้อง
ครับ โอ้หากินง่ายเนาะคุณหมวยเนาะ
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนะครับผมเริ่มเลยครับ
รอยัง รอแล้วบ่
รอแล้ว
ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับโจ้นะครับหนุ่มหน้าตาดีครับแห่งเมืองดอกบัว
จะเป็นเพิ่นบ่เขินเนาะเวลาเพิ่นเว้านี่เพิ่นบ่เขินเนาะ
นะวันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาดู SK120 Mark 5 Super นะครับตัวนี้ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่
ครับผม
1,450,000 บาทนะครับมาดูกันว่าในราคานี้ทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราทำอะไรให้ท่านมั่งนะครับคุ้มค่ากับราคาเงินของท่านหรือไม่
ค่ะ ครับผม
นะฮะเรามาดูนะฮะอันดับแรกนะฮะช่วงล่างนะครับ
บ่ช่วงล่างตรงนี้บ่อยากเบิ่งอยากเบิ่งช่วงล่างรถ
อ๋อช่วงล่างนะครับตอนนี้มาเดิมเป็นแท็ก50 เซนนะครับเราเปลี่ยนเป็นแท็ก60เซนเพราะว่าลูกค้าต้องการเป็นแท็กกลางอันนี้แผ่นใหม่นะครับผมแผ่นใหม่ซิงซิงนะฮะ
<laughs> 50 นี่นะคะ
นี่นะครับสันหนาครับเป็นแผ่นเกรดดีนะครับระบบช่วงล่างนะครับระบบบูชสลักนะครับของโซ่นี้เราก็ทำการยิงให้ท่านใหม่หมดนะครับพร้อมด้วย เสริม นะครับฟิล์มนะครับแล้วก็ roller ต่างๆนะครับว่ามีลูกไหนรั่วซึมแตกชำรุดเสียหายเราก็ทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยรวมถึงซีลนะครับเร่งแท็กนะครับก็ทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่เนื่องจากว่าเราทำการตรวจเช็คระบบไฟระบบช่วงล่างก็ต้องทำให้นะครับส่วนทางด้านตัวเดิน นะครับตัวเดินเราก็จะตรวจเช็คว่าซีลกรุ๊ปรั่วหรือไม่นะครับน้ำมันอยู่ดีไหมนะครับแต่ที่แน่ๆน้ำมัน ตัวเดินนะครับเราทำการเปลี่ยนถ่ายให้ท่านใหม่ทั้งสองข้างนะครับผม นะครับเดี๋ยวภายในเก๋งแล้วเข้ามาดูตอนสุดท้ายแล้วกันเนาะ
โอเค
นะครับเรามาดูทางด้านของฝั่งทางปั๊ม ไอ้ถังน้ำมันโซล่า
อุ้ย มีกระปุกปรับ control ด้วย
ตัวนี้มีกระปุกปรับ control ด้วยนะฮะอันนี้ก็สามารถปรับได้4ระบบนะครับท่านจะขับฮิตาชิโกเบโคมาสุนะครับหรือว่า
โอ้โหแคท
ISO อะไรก็มาว่ากันไปครับหมุนเอาพี่น้อง
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันนี้เป็นถังน้ำมันโซล่าถังน้ำมันโซล่านี้เราทำการล้างแล้วก็ทำการเปลี่ยนน้ำมันโซล่าให้ท่านใหม่นะครับบางท่านบอกอุ้ยบ่แม่นหรอกโซล่ายังจะได้เปลี่ยนใหม่นะครับเนื่องจากว่าโซล่าที่ติดกับรถมาบ้านเขามันเป็นน้ำมันก๊าซนะครับเป็นแบบ
ค่ะ
อีกแบบนึงนะครับเราก็ทำการล้างถังแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันให้ท่านใหม่นะครับรวมถึงระบบรั่วซึมต่างๆระบบไส้กรองนะครับไม่ว่าจะเป็นกรองปากถัง นะฮะมีกรองปากถัง มีกรองโซล่านะครับแล้วก็นี่นะฮะจะมีกระจกมองหลังสำหรับส่องคนหน้าตาดีอย่างกับผมนะฮะ
โอเค
นะครับเราก็ติดตั้งให้ท่านนะครับพร้อมกับไฟวิบวับ
โอเค
นะครับส่วนนะครับบั้นท้ายหรือว่าตูดของน้องครับก็เก็บให้ใหม่นะครับตัวนี้เป็นระบบไม่มีไฟท้ายมานะครับกับผม
ครับผม
นะฮะ เรามาดูทางด้านของฝั่งเครื่องยนต์ครับฝั่งเครื่องยนต์
ว้าว
นะครับฝั่งเครื่องยนต์นะครับเราจะไม่ได้พ่นสีให้ท่านนะครับก็คือจะให้ท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับดูเดิมๆก่อน นะครับนี่นะครับ แล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกนะครับก็เดิมๆนะครับปั๊มไฮดรอลิกอันนี้ไม่ได้รื้อนะครับก็คือตัวรถแห้งมากนะครับนี่ก็ส่วนเครื่องยนต์เราก็จะมีเปลี่ยนโอลิงฝาครอบวาล์วนะครับแล้วก็ตรวจเช็ค รั่วซึมนะครับเปลี่ยนซีลคอหน้า นะครับแล้วก็เช็คระบบความร้อนหม้อน้ำเราก็ล้างให้ท่านใหม่นะครับรวมถึงระบบสายพานแอร์นะครับแล้วก็ระบบแอร์นะครับ แล้วก็สายพานหน้าเครื่องนะครับสายพานหน้าเครื่องกับสายพานแอร์นะครับผมเนื่องจากว่าเราเปลี่ยนสายพานใหม่ให้ท่านนะครับพอท่านใช้ไปวัน2วันก็จะมีเสียงร้องเหมือนสายพานมันไม่ตึงครับ
แอดแอด
เอสนะครับก็ท่านก็ต้องตึงสายพานขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าสายพานใหม่กับร่องวุ้นเล่นะฮะเขายังไม่เข้ากันนะครับเขา
นะคะ นะครับผม
ใช่เพราะว่าเขาเพิ่งจะจีบกันอยู่นะครับเดี๋ยวเขาอยู่ด้วยกันนะเขาก็
ค่ะ ให้เขาได้ศึกษากันก่อนเนาะ
จะเข้ากันเอง นะครับส่วนนะครับแบตเตอรี่ ตัวนี้ แบตเตอรี่เป็นของเก่านอกมาเลยนะครับเนื่องจากว่าแบตเตอรี่เป็นอย่างดีนะครับเนี่ยเป็นลูกใหญ่
โอเค
นะครับ
มันถ้าเห็น
ประไทยเนี่ยเบิง
อ๋อ
นะครับแล้วก็บางท่านนะครับถามเรามาในเรื่องของสายไฮดรอลิก นะครับว่าในราคานี้บริษัทบางนาแทรคเตอร์เปลี่ยนสายไฮดรอลิกให้ไหมเปลี่ยนเบิดคันไหมนะฮะตามจริงเราไม่ได้เปลี่ยนเบิดคันนะฮะเนื่องจากว่า
ค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนใหม่ทั้งคัน
ครับเบิดคันนะฮะ
ค่ะ เผื่อลูกค้าภาคอื่นฟังไม่เข้าใจนะคะ
อ๋อนะครับ สายไฮดรอลิกนะฮะเราไม่ได้เปลี่ยนใหม่หมดทั้งคันนะฮะเอาแน่นี่บอก
โอเคค่ะ
นะฮะเราจะเปลี่ยนเป็นม่องๆไป
ค่ะ
นะครับไอ้ม่องไหนที่ว่ามันไม่ดี
เปลี่ยนเป็นจุดๆไปนะคะท่านผู้ชม
นะครับ อย่างเช่นม่องนี้นะครับตรง สายไฮดรอลิกนะครับของกระบอกยกส่วนใหญ่มาจะแตกร้าวนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่หมดเลยนะฮะทั้ง4เส้นนะครับนี่เปลี่ยนให้ท่านใหม่นะครับแล้วก็รวมถึง
ครับผม
สายนะครับหลังบูมนะครับเราก็จะตรวจเช็คว่ามันมีตัวไหนแตกชำรุดร้าวเสียหายนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่นะครับเรามาดูทางด้านมงกีนะครับมงกีนะครับตัวนี้เป็นมงกี5แค้วนะครับก็คือเราก็เปลี่ยนเป็นแบบ ฟันมงกีร้อยข้างให้ท่านนะครับก็จะง่ายสำหรับการซ่อมบำรุงในอนาคตนะบางทีท่านขุดดินไปนะครับแค้วมันเริ่มเหี้ยนลงมานะครับท่านก็สามารถเปลี่ยนใหม่ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้แก๊สหรือว่าใช้อะไรตัดนะครับนี่นะครับเป็นแบบ น็อตร้อยนะครับก็ขันน็อตออกมาแล้วก็ เปลี่ยนฟันใหม่ไปได้เลยนะครับอันนี้เราเสริมให้ท่านด้วยใบแท็กนะฮะนี่ขุดขี้ดินโพนนี่รับรองนะครับไม่มีสึก
เสริมหลังด้วยใบแท็กนะคะ
นะครับส่วนระบบบูชสลักนะครับพวกนี้ นะครับก็มีชุดบุ้งกีบูมต่ออาร์มนะครับกลางบูมแล้วก็โคนบูมตู่กระบอกยก บูชสลักอันนี้เราทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะ และเรามาดูทางด้านของ แถมนะครับเราก็มีตะแกรงกระจกช่องวางเท้านะครับแล้ว ก็ถาดวางรองเท้า
ค่ะ
ไฟส่องสว่างนะครับตัวนี้จะพิเศษขึ้นมานะครับเรามี ตะแกรงกับหลังคาบนนะครับเนื่องจากว่าลูกค้ากลัวมันไปหะ กับกอไผ่นะฮะเราก็ทำให้คุณลูกค้าไปนะครับตัวนี้มีระบบลายหัวเจาะมาด้วยนะครับท่านสามารถไปแยกสะพานนะครับแยกตึกนะครับแยกลานปูนหน้าบ้านแม่ยายนะครับแยกพื้นบ้านแม่ยายได้นะครับก็แค่ซื้อหัวเจาะจากเราไปนะครับท่านประกอบสายจุบจับเหยียบตุ๊บสตาร์ทตุ๊บยิงตับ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 นะครับก็คือเป็นระบบหัวเจาะนะครับส่วนเราจะมาดูระบบ
ครับ เลยนะคะ ครับผม ภายในเก๋งค่ะ
ภายในเก๋งนะครับแถม เบาะนะครับเราก็หุ้มหนังให้ท่านใหม่นะครับแล้วก็รวมถึงแผงต่างๆนะครับแอร์ฟิล์มนะครับทำการติดตั้งให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับระบบไฟฟ้าทุกอย่างนะครับเราทำให้ท่านเสร็จสรรพ อันนี้ก็ขอเชิญน้องเอิร์ธ
เดี๋ยวให้พี่โจลองระบบนะคะ
นะครับน้องเอิร์ธไปยืนอยู่ในห้มนะน้อง
ตอนนี้เข้าต้นไม้ออกหมดแล้วไม่มีร่ม
ไม่มีร่มนะฮะก็
พี่ขึ้นรถเลยค่ะเร็วๆเลยค่ะ
เขาห่มไปอีกไปอีก
บอไปขึ้นรถเลย
ไปอีก เอาได้ป่ะ
อืม เดี๋ยวขออนุญาตหามุมนิดนึงนะคะ ขอโทษค่ะกล้องจะหล่น
เดี๋ยวเราจะรอระบบออโต้นะครับโยกครับ อาร์มครับ มังกีครับ สวิงครับ โอ้เร็วแท้ ตัวเดินครับ ครับ เอาเลยนะครับ มาไฟนี่เร็วนะครับ พวกระบบต่างๆนะครับเราทำให้ท่านใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น บูชสลักนะครับ ระบบไฟฟ้ารอบเครื่องต่างๆนะครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ โอ้นิ่มครับ จวดแห้ง
สวดจาดบอก
จวดขนาด นะฮะสำหรับ
อ๋อถือ
ฮะ
ไปใส่งานเลย
บอก
ฮอน อากาศร้อนเวอร์
เอา ขับรถจะแล้วไฟหลังบุ๋มไฟบุ๋มไม่ได้เปิด โอ้
อ๋อ
เดี๋
นะคะ
ยวเปิดไฟบุ๋มให้เจ้าเบิ่งก่อนเดี๋ยวเขาจะว่าไฟห้องมาติดนี่
ขอสักครู่ครับผม
เปิดเรียบร้อย
อ่ะ ดีปะ
นะฮะ นี่นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง นี่ ติดเรียบร้อยนะครับเด้อ นะฮะเราก็กล้องมาเจอคนหน้าตาขี้เหร่ นะฮะ
นะคะ โอเค จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว SK 120 Mark 5 Super นะคะ
ครับมาร์คไฟซุปเปอร์ซุปนี่ใส่ข้าวคั่วน้ำมันครับ
ขั้นมากกับใจร้ายขั้นมาหอมๆกับใจร้ายขั้นบอ
ข้าวต้ม ครับ อ๋อ
สะดวกปานใดก็ใส่น้อยๆนะคะเนาะ
อ๋อครับ ถ้าซุปนี่ใส่ข้าวคั่วครับถ้าต้มนี่ใส่น้ำเนาะ
แมนค่ะ
อ๋อแม่นครับ
แมนค่ะ
ถ้าใส่ไม่หีเพื่อเอินจี
ได้ความรู้บักคักเลยค่ะ
ไม่นะครับถ้าใส่หมี่เพื่อเอินจีครับ
นะคะตามนั้นนะคะทุกคนก็นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจรถขุดนำเข้าแท้จากประเทศญี่ปุ่นนะคะบางนาแทรคเตอร์ของเรานำเข้าเป็นคันแบบนี้เลยนะคะมีเอกสารพร้อมชุดจดทะเบียนให้ทุกท่านนะคะสามารถโทรมาติดต่อสอบถามนะคะได้ที่เบอร์โทร
ครับ ครับผม ครับ ใช่ครับ
085-840-0788 ค่ะ
ครับผม
และอีกหนึ่งเบอร์ก็คือ 082-919-3748 นะคะ
ครับผม
ตามนั้นนะคะ
ครับผม
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่คอยคอมเมนต์นะคะคอยกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
ครับ
YouTube เล็กๆของเรานะคะอย่าลืมนะคะนึกถึงรถขุดนำเข้าแท้จากประเทศญี่ปุ่นนึกถึงบางนาแทรคเตอร์ค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับผม
วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ